สวยขยี้ใจถึงแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ถึงเจ้า มีลูกติด ก็บ่ได้ผิดกระบูนใดใด บ้านมื้อนี้เด้อ สวดทรง องค์เอว หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอยึดครอง พอมีให้แต่งนะเนี่ย ยอดดวงใจ ได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม ว้า กระโปรง ก็ใส่เขินเขิน สวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด ถึงเจ้า สิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิด กับบุญใดๆยอด ยายี ว้าคั่วข้าวเหนียวจริงๆดูจ้ะ ดูจ้ะ อืมเหลือดีดหนึ่ง เออ ติดให้เลยนี่ ว้า ขอคัดขอคัด ว้า กระโปรงก็ใส่เขินเกินบ้า เขินเกินแกะมันออกเลยนี่ แกะมันออกเลย เอ๊ะ แกะเลย ใส่เขินเกิน อืม